ศาสนาเรื่องที่ไม่เคยรู้ ตอนที่ 3 สาระน่ารู้ตามหลักศาสนาอิสลาม เรื่อง การละหมาด
สวัสดีค่ะ
ฟิล์มค่ะ
ฟิลค่ะ พี่ฟิล์มพี่ฟิล์มฟังสิ
เสียงเนี้ยพี่ได้ยินตั้งแต่เช้าแล้วแหละ
ใช่ใช่วันก่อนหนูก็ได้ยินตั้งหลายรอบแน่
ว่าแต่เสียงพวกเนี้ยเขาทำอะไรกันอะฟิล
เอางี้พวกเราอ่ะไปถามพี่โชคดีกับน้องมีบุญกันดีกว่าพวกเขาน่าจะรู้นะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่โชคดีน้องมีบุญ
สวัสดีครับพี่ๆ สงสัยกันใช่ไหมล่ะครับ ว่าเสียงที่ได้ยินนี่คืออะไร
เสียงที่ได้ยินอยู่ตอนนี้คือเสียงของมูอัสซิน คือผู้ประกาศประจำมัสยิดกำลังประกาศบอกการเข้าเวลาละหมาด เรียกการประกาศนี้ว่าอาซาน
การละหมาดนั้นจะเริ่มฝึกปฏิบัติกันตั้งแต่อายุ7 ขวบ ซึ่งการละหมาดเปรียบดังการฝึกฝนให้เป็นคนตรงต่อเวลา มีความอดทน และขัดเกลาจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องแผ้ว ไม่ประพฤติสิ่งหนึ่งสิ่งใดในทางชั่วร้าย เพราะการละหมาดเป็นการระลึกถึงอัลเลาะห์พระผู้เป็นเจ้า และเป็นการปฏิบัติศาสนกิจหลัก1 ใน 5 ประการของศาสนาอิสลาม เมื่อละหมาด มุสลิมทั่วโลกจะหันไปทางกิบลัตหรือชุมทิศ อันเป็นที่ตั้งของกาบะห์ในนครมักกะ ประเทศซาอุดิอาระเบีย เพื่อเคารพภักดีต่ออัลเลาะห์
มุสลิมที่บรรลุศาสนภาวะ และมีสติปัญญาปกติ ตลอดจนสตรีที่ไม่มีรอบเดือน จะละหมาดวันละ5 เวลา 1. ละหมาดซุบฮี เริ่มตั้งแต่แสงอรุณจริงขึ้น จนถึงก่อนดวงอาทิตย์ขึ้น 2. ละหมาดซูริ เริ่มตั้งแต่ตะวันคล้อย จนเงาของสิ่งหนึ่งสิ่งใดทอดยาวออกไปเท่าตัว 3. ละหมาดอัสริ เริ่มตั้งแต่เมื่อเงาของสิ่งหนึ่งสิ่งใด ยาวกว่าเท่าตัวของมันเอง จนถึงดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า 4. ละหมาดมักริบ เริ่มตั้งแต่ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า จนสิ้นแสงอาทิตย์ คือเวลาพลบค่ำ 5. ละหมาดอิซา เริ่มตั้งแต่เวลาค่ำจนถึงก่อนแสงอรุณจริงขึ้น
ซึ่งก่อนเข้าสู่พิธีละหมาด มีเงื่อนไขตามศาสนบัญญัติ ให้มุสลิมทั้งชายและหญิงทำการชำระล้างอวัยวะต่างๆในร่างกาย เรียกว่าการอาบน้ำละหมาดหรือวูดุ ล้างใบหน้าให้ทั่วขอบเขตของใบหน้า เพราะมีเจตนาประกอบพิธีการอาบน้ำละหมาด ล้างมือจนถึงข้อศอกทั้งสองข้าง เช็ดศีรษะและใบหูทั้งสองข้าง ล้างเท้าทั้งสองจนถึงตาตุ่ม
จากนี้ไปมาดูท่าทางในการละหมาดกันนะคะ ว่าชาวมุสลิมเขาต้องทำอย่างไรบ้าง
พิธีกรรมทางศาสนาอิสลามยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ในตอนต่อไปพวกเราจะพาไปดูพิธีอะไรอีกนั้น ห้ามพลาดนะครับ